ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ครับมาลุยกันต่อครับ
ถ้าไม่รีบนะก็จะแข็งไหม
ครับ
ป้าบอกว่าถ้าไม่รีบเท
มาลุยกันต่อนะฮะ เดี๋ยวตั้งกล้องไม่ได้นะครับ ครับ
โอ้ยเหมือนคนบ้าเลยครับพี่น้อง
ตั้งกล้องได้ละลุย
อย่าเห็นพุงนะเห็นพุงลบทันทีนะไม่ให้ลงนะ
มาติดไปตั้งไม่รู้จะกี่รอบแล้วพุงอ่ะ
ทาแป้งเทปูน โอ้ยมัน
ห้ามเห็นพุงผมนะพี่วนา
นานๆ30,000 sub ด้วยครับพี่น้องนะคะขาดอีก30,000 sub แล้วบอก
ไม่รู้หรอ
เดี๋ยวโอ้ยยัง ขาดอีก400ขาดอีก400ค่ะพี่น้อง ขออีก400ค่ะขออีก400นะคะ30,000 sub ค่ะนะคะไม่ได้ต้องการค่าแรงนะคะต้องการ sub นะคะยอด sub เนาะนะคะ FC เนาะไปเดี๋ยวลุยลุยลุย ลุยนะคะนะคะลุยค่ะขอลุย
อดิศรด้วย30,000นะ
17,000เนี่ยค่าช่าง
ขอบคุณนะคะ FC นะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะนะ ที่เป็นกำลังใจแรงใจให้เสมอมานะคะขอบคุณมากๆค่ะนะเดี๋ยวไปลุยงานต่อนะคะ เอ็นคนช่วยทั้งหมดกี่คนอ๋อไม่อยากนับเลยค่ะพี่
20
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว แถวยังไม่ครบเลย แถวยังไม่ครบเลยเดี๋ยวกัน
แกะ
เดี๋ยวรอแถวครบก่อน
เอา
ปลา
กดให้แล้วจ้า
FC นับเอาเองนะว่ากี่คน
นี่พี่เฟื่องมาอยู่ที่เดิมก่อนเอานี่ให้เต็มก่อน
โอ้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมเลย ครับ
ขยันอีกแล้วนะขยันไม่พอดูทาแป้ง
มาอย่าง สายพัด
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวครับ
สวัสดีน้องนางบ้านนานะคะสวัสดีพี่นัทเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยค่ะพี่นัทเดินยืนดูนะคะไม่เหนื่อยค่ะพี่นัทยืนดู
มาแกอยู่ไม่พออีกคนนึง
เป็นกองเชียร์
เฮ้ย
นะแล้วก็เอาน้ำให้พี่
ไม่ถึงเห็นไหม
ขึ้นมาเมื่อ2-3 วันที่แล้วเกิดอุบัติเหตุนะ
เออมา
ไม่เหนื่อยนะ
เพื่อนกันไหม
พี่นัท
นัดไหม
เตรียมมาคุดให้เต็ม
ถ้าไม่เหนื่อยก็บอก
ลื่นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
ก็บอกว่า
อยู่นี่นะ
เครื่องครับเครื่องจักร
เพราะว่า
พร้อม
รับเลยครับพร้อมมารับเลยครับ
การก็ลื่น
เพื่อนแกหันไปนี่ก็ได้เพื่อนแกเอาหลังไปพิงต้นกล้วยก็ได้เอออ่ะ นั่นแหละครับเนี่ย
ไม่ทำ
นักบอก
เลยนะครับ
เอาลูกกี้ตัดเองครับตอนนี้
เอาจะเจ็บเลยนะ
เรียกว่าขูดต้นเลยนะครับ
เรา จะรุ่นเลยอ่ะ
ครับผม ทั้งไห้ทั้งน้ำมาเต็มบ้านแล้วครับ
เฮ้ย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 
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
แตกแตกแตก
เดี๋ยวเอานักหลายครับยิงกันปวดแขนครับเอาสักหน่อยครับ ลดลงสักหน่อย
ตาสงสารแม่สองรอบนะคะ เอ๊ะลื่นสองรอบสองรอบเลยค่ะนะคะลื่นสองรอบน้องน้ำมา ถาม
แล้ว
ถามพี่อ้อวัดได้นะคะ
เชื่อเหรอบอยู่ ต้องไม้ ต้องไม้เชื่อไหม
ลงมาไม่ได้ดูนะคะว่า
ต้องไม้ นี่ไงนี่
ลื่นรอบ ลื่นรอบ
มันมีแต่ไม้อย่างนี้ อ้าวนี่
พยานหลักฐานมีพร้อมนะคะในรอบแรกนะคะ ของสู่สาธารณชนนะคะรอบสองนะคะไม่มีใครเห็น
ตะปูตะปูตะปู
เคลียร์หญ้าแบบนี้ เคลียร์หญ้าเสร็จมาหัก ต้นไม้นะคะตัดต้นลกๆข้างล่าง นะคะแล้วก็ ออก ลื่น ส่วน
โอเค
นะคะ
ออกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สองคน โอเค ไอ้จานนี้ ตอนนี้มันจะหนักตรงนี้แหละค่ะหนักก็เอาแผ่นปูนมาใส่นะคะ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลานะคะอย่างเยอะนะคะเยอะ
ป้อม
เรืออยู่ว่าเรืออยู่ว่า
ทำดีนะ
เรือเทน้ำ
เรือไปยัง
ไปไปเทหน้าร้านนู้น หน้าร้านคอยมีลุมอยู่
ว่าหน้าเฮือนลุงพลน่ะ
โอ้หน้าร้านคอยจะมีลุมอยู่
แม่มันแตก
เฮ้ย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 
นะคะแค่ลูกกระสอบไว้
ตัวนี้ก็ มันแตกนะคะตอนนี้
เพิ่นบอกเอาไปไกลก่อนเนาะไม่ต้องมาไกลเนาะ
เล่นไม่ฟองเล่นปูน
คิดถึงไทย
ใช่ไหม
ขยับกล้องให้พี่หน่อย น้อง
ทำไมคราวนี้มีแต่น้ำ
น้องกล้อง ขยับกล้องให้พี่หน่อย
หึ
ก็เต็มไปหมด
กดไลค์ให้แล้วนะ
ก็จะย่อ
จังหวัดสัตหีบนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ติดตามช่องแอน
ไม่อารมณ์ดี
มันหมุนมันหมุน
เนี่ย
ไม่มีเสียงตอบรับ
ข้างบนเป็นไงบ้าง
สบายอยู่เนาะร้อนเนาะ
เดี๋ยว SL พูดนะครับพี่ตั้มเลย
นะคะ
หาเขาไปฉีดยา
รู้ไปแล้วไปแล้ว
อีกสองไม้แล้วมันมาก
ตีสองปีเลยนะ แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้ว
เดี๋ยวตั้งแถวใหม่
ตั้งแถวใหม่
นะครับ
เราตั้งแถวใหม่นะพี่อ๋อจะอยู่ท้ายแถวใช่ไหม ยักหน้าก็ไม่มีสัญญาณตอบรับเลยนะ ใส่หัวนักเลยนะไม่มีสัญญาณตอบรับเลยนะใส่หัวว่าเราไม่ไหวแล้วนะนี่หัวหน้า แถวเลย เราใส่หัวแล้วไม่ไหวแล้ว
พี่เพื่อนอยู่นั่นเดี๋ยวผมยืนให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมยืน
ไม่ไหวแล้ว ใจค่ะ
พร้อม
ต้องดูคลิปแม่ด้วยเด้อ
เรียงใหม่
เป็นนาทีลง
ยังไม่ถึง
โอเค
ถ้าคนไม่พอก็แถวเดียวครับยาวเลย
หน้า สงสารหรือหน้าสงหน้าไอ้นี่นะคะหน้าสงสารหรือหน้าขาว
แต่มันเดทฮ้อนแท้หมดเลยโอ้
ที่อดิศรลงไปแทบ ใช่
มาตรงนี้หน่อย ตรงนี้ก่อน
ต้องเชียร์พี่อ๋อนี่นะคะอยู่ข้างบน
ขอตรงนี้
ไปเต็มโลกไปเออ
สองล็อกอีกสองล็อก
ไปดูน่าสงสารยังไม่หายบวมเลย ยังไม่หายยังไม่เลิกเลยนะคะยังไม่หายบวม
มานี่ก่อน
เนื่องจากน้ำหนักตัวเองเยอะด้วย ตัวเองของ
คุณตีอะไรมาเลี้ยง มาแล้วนะคะ
ตีค่ะจะตี
ทางนี้กินเลยมาก่อน
ได้ผมเป็นเหตุนะคะเก่งได้สวัสดีนะสวัสดี
ผู้ตีนะคะ
เอาลงไปข้างล่าง
ให้ทีมงานยูทูบเบอร์ ได้กินน้ำอร่อยๆมีคาราบาวแล้วนะคะ คาราบาวสปอนเซอร์และ
จากคุณตีค่ะ
ครับ คาราบาว
มีแอนเอาไลน์สปอนเซอร์ไหม
แจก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 
แอน
เอาไว้ตรงนี้เนาะ ต้นมะพร้าวนี่เนาะ
มากเกินว้าย มากเกินมากเกิน
แม่ถินเอาไว้นี่เด้อแม่ถิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำก่อน เดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็ม
มาเรียงมาเลย
คือทีนี้คนปวดแขนแล้ว
ว้าย
อร่อยจังเลย
โอ้มาพอดีเลย กำลังขาดแคลน
ขยับลงไปแทนที่เพื่อนก็ได้
อ๋อนี่นี่ไง พอดีเลยคนนี้
มาแล้วนะคะนกมาแล้วนะคะ
โอ้โหก็ไม่บอกก็เป็น
ร้อนนะคะ
ขยับลงไปใกล้ๆเพื่อนก็ได้
เออนี่เนาะ ไปกินน้ำยังพี่เพื่อน เออเอาแล้ว
เลือกกระทิมกระป๋องอ้อม
พี่อ๋อพี่อ๋อช่องพี่รัฐหมุน FC บอก
หมุนนานแล้ว
หมุนนานแล้วใช่ไหมพี่รัฐหมุนนะคะหมุนนานแล้วนะคะ
สัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดี
พี่ดูดมาหมดไงสัญญาณอ่ะ
อ๋อพี่อ๋อดูดมาหมดเออนะคะได้ยินไหมคะพี่อ๋อบอกว่าดูดสัญญาณมาหมดนะ หมดนะคะ
อย่าดูดเอาเด้อส่องหน่อยมันบ่ดีอย่าส่องหน่อย
ว่าดูดในช่องแก้วหัว
จบนะจบข่าวนะ พี่อ๋อ FC ถามหมวก
โอ้ย
ได้แต่ใดมา
ต้องหาแม่
โทรศัพท์เดี๋ยวมันจะเต็มไปด้วยปูน
เต็มหมดแล้วค่ะไม่ได้
พี่อ๋อว่าอะไรนะ
ล็อกสุดท้ายแล้วใช่ไหมแม่
ยังเหลืออีกสอง
หนึ่งไม่ใช่เหรอ อันนี้ทำแล้วก็
นั่นไงยังมีอีกช่องหนึ่ง เห็นบ่ล่ะ
พอดีมีต้นกล้วยให้ก่อน
ต้นกล้วยลุงกับป้าดา
นี่พี่อ้อพี่อ้อมีต้นนี้ให้เกาะพอดีเลยสบายเลย
เอาไปแล้วเต็มมือเลย
มีต้นกล้วยให้เกาะนะต้นกล้วยลุงลงมาก็นะ
เออต้นกล้วยช่วยได้ไง
ต้นกล้วยช่วยได้นะคะ
ติดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้สำเร็จแล้วอีกหน่อยเดียวหน่อยเดียว
โอ้แขนบริตี
ครับ
เสร็จแน่นอนวันนี้
เฮ้ยแต่พี่ไม่มาไม่ได้เทคขนาดนี้นะ
พี่ พี่คุยนะพี่หันมา
จริงเหรอ
ตอนจบ
จริง
พูดเล่น
เล่นคุย
รีบวิ่งไปอย่างเดียวเลยนะ มันอยากขนาดนั้นเลย มันอยากได้ขนาดนั้นเลย
วันวันวัน
ฮะ โอ้แสดงว่ามันอยากมากเลยนะ เนาะ เหรอแล้วมันออกมามันหน้าตาเป็นไง
พอดี
ขอคืนงบนี่ ขอคืนงบพวก
ไม่เป็นไรเลียช่วยได้
อ้อวันกลับบ้านไปแล้ว
อ๋อวันกลับบ้านไปแล้ว
เขาแฝดกันนี่น้องชาย
นี่เออนี่เออ
เออนี่เออนี่เออเอาเออ
ทำไมไม่บอกไปให้ไปที่อื่น
เอาที่เขาสบายใจ
โอ้เล่นเล่นถูกตำแหน่งเลย
นี่ยังวัดกันอยู่เลยบอกว่าเลียช่วยได้
เดี๋ยวพี่ตามจับ
นี่เออเออ
แสดงว่าพี่ตามแก
คุณอยากให้ผมเป็นอะไรผมเป็นหมดแหละ
เออพวก
เออ
ขอลงท้ายด้วยแสนซับแล้วกันผมไม่ว่า
แกไม่ชอบตั้งนานแล้ว
อย่าลืมนะฝากช่อง adisorn sakonnakhon
ลืมฝากช่องพี่อ๋อ DIY
ฝากช่องแม่ดากกอกด้วยนะคะให้ผ่าน4,000
นะครับ
ชั่วโมงด้วยนะคะ
ให้ได้200,000ครับไปไวนะครับ
ให้ผ่าน 4,000 ชั่วโมงไวๆด้วยนะคะฝากไปกดให้ด้วยนะ
อ้าวยังไม่ถึงอีกบอก บ้านนั้นยังไม่ถึงบอก
จะได้ไปทำไปทำไอ้นั่น
ผมจะไปรับลูกชายก่อน
เนี่ยถึงวันนี้แหละ
ไปทำไอ้นั่นในคอยก่อนดิเนี่ยยิงประตูด้านหลัง
มันทำอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวคอยชี้ยได้ย่ายนะ
ไม่มีงาน
ก็เห็นแม่ดาก็ช่วยเขา
วันนี้ไปลุยตรงนั้นก่อน
ช่องนี้ไม่เห็นแม่ดาจะ
ไม่ไปคุณ
มีการแอบด้วย มีการแอบ
พี่ตั้มให้ทำผมทำ
ก็
พี่กับพี่เฟื่อง
เจ้าไปยิงให้คอยสิไปคุด
ฝากให้ทุกช่องเลยผ่านช่องด้วย
ก็คอยจะคุดเซ็ต
ผมมาแต่รับ
ไปคนละ500ครับ
โอ้ยถ้า500 sub ได้ถึง4,000 sub แน่
เดี๋ยวคอยจะไป
เอาฝากทุกช่องหน่อยฝากทุกช่องหน่อยทุกช่องทุกช่องเลย500 sub ให้คนไป
มา500 sub มาเฟื่องบุญชู Channel
ฝากเลย
ฝากไป
แอน Channel ค่ะแอน Channel นะคะขอบคุณนะคะพี่อ๋อขอบคุณพี่อ๋อมาก ขออีก400ขออีก400 400 400
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ทีละคน ฟังแล้วงงไม่ช่อง
มาหาผมหมดเลยครับ
มาหาผมหมดเลยครับ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
โอ้พี่อ๋อน่ารักมากเลยพี่ใหญ่เราน่ารักมากเลย นะวันนี้พี่ใหญ่น่ารักมากให้ทุกช่องเลยวันนี้
ฝากช่องนี้
พี่อ๋อให้ทุกช่องเลยวันนี้
เงียบเงียบกันหมดแล้วนะฝากกันนะครับช่องอ้อพอ
เสียงดังฟังชัดเลยนะ
นะคะ
กดให้ด้วยนะไม่ได้
ไม่ได้ฝากอย่างเดียวต้องกดไลค์
ต้องกดให้ต้องกดให้ช่องใหม่ด้วยเด้อ
อ้าวพ้องอันนั้นมันจากนี้อย่าง
อยู่ในร่มมาเสียงดีไหมเจ้าเลยเนาะ
เจ้า
มีกำลังใจแล้วว่าใกล้จะถึงฝั่งแล้วค่ะ
ใส่เปลี่ยนแล้วด้วย
น่าสนุกค่ะ โทษสนุกยิ่งกว่านี้นะคะสนุกยิ่งกว่านี้นะคะโอ้ยพี่อ๋อขึ้นหลังคาทีนะ FC เอ้ยเมื่อก่อนนี่เนาะ พี่อ๋อเป็นสไปเดอร์แมนนะ
ทำไมหลังคา
จำได้ไหมสไปเดอร์แมนหลังหน้าบ้านอะ
แต่ยังรอดเนาะ ยังรอดเนาะ
ยังรอดนะยังรอดนะ พี่อ๋อทำหลังคาหน้าบ้านนะคะถ้าเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ย
โอ้ย ครับโอ้ยส่งขึ้นส่งขึ้น
สไปเดอร์แมน
นี่ดูผมจ้าอยู่คนเดียวก็ครับ รุ่นนี้ไม่มี
เอาดินใส่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อ
ดินเนี่ยครับ
เมื่อก่อนสมัยก่อนที่เราทำพี่อ๋อ
เริ่มปูนมาอาบน้ำวิ่งตามมาเลยนะวิ่งเลยจ้อย เลยไม่ได้กลับบ้านขโมยขันเลยใส่
ร้อนยังไง